สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะนะคะอันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์ค่ะ จะมีเป็นหัวม้ายูนิคอร์นนะคะหนึ่งแล้วก็เค้กปอนด์มินิอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ได้อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ มีเป็นแบบรถนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นสลามสายผสมสีขุ่นนะคะหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ ก็อย่างแรกเป็นปังปอนคาบินะคะ Animal Donut ลูกพีชมินินะคะ ส้มมินิ แล้วก็จะเป็นอุ้งเท้าแมวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์นะคะ อย่างแรกจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นแบบเค้กปอนด์มินินะคะ อีกสามชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์นะคะ ก็เป็นแบบเค้กปอนด์สตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีค่ะ ก็จะมีเป็นกล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งแล้วก็นางเงือกเด็กอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะเป็นแบบสลามมีเป็นสลามผีเสื้อนะคะ สลามกาแล็กซี่กากเพชร สลามสีสายผสมสีขุ่นม้ายูนิคอร์นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสลามนกฟลามิงโกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากบึงกาฬค่ะ จะมีเป็นซาลาเปานะคะหนึ่งกล่องนมมินินะคะหนึ่งชิ้น ชามข้าวญี่ปุ่นมินิ มินิบันนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกพีชมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ เป็นสกุชี่มินินะคะ ก็มีเป็นกล่องนมมินินะคะ ชามข้าวญี่ปุ่นมินิ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบหมีตาโตนะคะ เป็ด สุนัขจิ้งจอกนะคะหมีคูมะ อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์แล้วก็เป็นแบบกระต่ายนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์ค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นฮะเก๋านะคะสองซาลาเปานะคะหนึ่งมินิบันอิโมจินะคะสองชิ้น ลูกพีชมินินะคะสองสตรอเบอรี่แล้วก็จะเป็นส้มมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองบัวลำพูนะคะ อย่างแรกเป็นสลามกาแล็กซี่นะคะหนึ่งแล้วก็เป็นสลามสีใสผสมสีขุ่นกากเพชรนะคะกากเพชรรูปดาวนะ อีกสองกระปุกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซเลสค่ะ อีกสองชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากนครพนมนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนอุนจินะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นนางเงือกเด็กนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นกล่องนมมินินะคะสามกับชามข้าวญี่ปุ่นมินินะคะ อีกสองชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นผลไม้มินินะคะ ทั้งหมดสี่แบบนะคะ แล้วก็เป็นแบบมินิบัตอิโมจิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบสลามกาแล็กซี่กับเพชรนะคะหนึ่งสลามสีใสผสมสีขุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสลามเม็ดโฟมนะคะหนึ่งกระปุก อย่างต่อมาจะมีเป็นลูกบอลม้าลายนะคะ กระป๋องน้ำอัดลมค่ะ มินิบัตอิโมจินะคะสองชิ้น แพนกวินนะคะ แล้วก็เป็นแบบผลไม้มินินะคะ มีเป็นพีชมินิ ส้มมินิ สตรอเบอรี่มินิ แล้วก็แครอทมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ อย่างแรกนะคะมีเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะคะหนึ่งแล้วก็เป็นเค้กปอนด์มินินะคะ ไอติมการ์ตูนสีดำนะคะ กล่องนมมินิ อันนี้เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ แพนกวินแล้วก็เป็นแบบเฟรนช์ฟรายสายรุ้งนะคะ แพนเค้กกระต่ายชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ อันนี้จะมีเป็นซาลาเปาแล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นมีคุมะมินิเฮดบ้านหมามินิแล้วก็เป็นมิกกี้เมาส์มินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ มีเป็นโรซานิโอนะคะหนึ่งพีชขาวจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนกุเดทามะนะคะ กล่องนมมินิ ลูกพีช อุ้งเท้าแมว แล้วก็จะเป็นแครอทมินิค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบหก คนมากๆเลยนะคะ